สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ประกอบ เครื่องนะครับ เครื่องวันนี้ประกอบเครื่อง DT 100นะครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ DT 100นะครับ แล้ว นะครับ มีปัญหานะครับว่า FC นะครับ หรือผู้ชมนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ ถามผมมาว่า ผ่าเครื่องแล้วก็ส่งก้านส่ง ข้อเหวี่ยงไปให้โรงกลึงจากการเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเวลา ประกบ แท้งกลางแบบนี้นะครับ แล้วหมุนนะครับ หมุน มันไม่ลื่นนะครับ หมุนแล้วมันฝืดนะครับ เวลาขันน็อตแน่นเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเวลาขันเสร็จแล้วนะครับ เวลาไล่ขันเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันฝืดเลยนะครับ มันฝืดเลย มันไม่ลื่นเลย แต่พอไล่คลายออกหมดปุ๊บคราวนี้ มันลื่นนะครับ มันลื่น มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ถามใต้คลิปผมมานะครับ แล้วก็เคยมี โทรมาติดต่อถามหมุนกันนะครับ ผมก็ได้อธิบายบอกไปแล้วนะครับ แต่ส่วนท่านที่คอมเมนต์ใต้คลิปมานี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ตอบไปนะครับ ก็เลยมาจะทำคลิปตอบนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ มาดูข้อเหวี่ยงตัวที่ยังไม่ได้ ประกอบใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น2จังหวะหรือ4จังหวะนะครับ มันก็ แบบเดียวกันนะครับ เวลาประกบแทงกลางไปแล้วนะครับ แต่เราต้องรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนลูกปืนสองข้างหรือเปลี่ยนก้านสูบใหม่แล้วก็ตามนะครับ จุดแรกนะครับที่ทำให้ เกิดปัญหานะครับ ว่ามันฝืดนะครับ ก็คือว่าข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ เวลาเราประกบอัดก้านสูบไปแล้วนะครับ แล้วเวลาประกอบแล้วมันไม่ได้ center นะครับ พอไม่ได้ center ปุ๊บแล้ว เวลาเรานำมาใส่ในแท้งกลางที่มันมี center ที่ เขาคำนวณมาตรงเป๊ะจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ฝืดแล้วหมุนไม่ลื่นเหมือนอย่างนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยถ้าหมุนลื่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงเฉื่อยมันสามารถย้อนกลับไปกลับมาได้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็สามารถนี้ได้เลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันลื่นนะครับ มันก็จะปกตินะครับ ถ้าข้อเหวี่ยงมันตรงนะครับนี่นะครับ อันดับแรกคือข้อเหวี่ยงต้องได้ศูนย์ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าข้อเหวี่ยงไม่ได้ศูนย์ก็เกิดจากปัญหาที่ตั้งข้อเหวี่ยงไม่ตรงงั้นเราก็แก้ไข ให้มันตรงก็จบนะครับปัญหาข้อเหวี่ยงไม่ตรงก็น่าจะเกิดจากฝีมือช่างหรือโรงกลึงที่ใช้ ทำก้านสูบนั้นยังมีประสบการณ์ไม่เพียงพอนะครับ แล้วคราวนี้ก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ จุดที่ ระยะหรือเคเลนมาตรฐานต่างๆของข้อเหวี่ยงของแต่ละรุ่นนะครับที่ทางโรงงานเขากำหนดมานะครับเพราะว่าโรงงานเขาคำนวณมาแล้วนะครับ ว่าระยะตรงนี้ต้องเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเวอร์เนียมาวัดให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับว่าระยะข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับเราจะเอามา เทียบกันไม่ได้เราต้องดูแต่ละรุ่นด้วยไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละรุ่นนั้นการสูบความหนาตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันสำคัญ ช่างที่อัดเปลี่ยนก้านต้อง วัดระยะให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าระยะตัวนี้มันไม่ได้มันก็จะมีผลนะครับคือ มีผลยังไงนะครับตอนที่เราประกอบใส่ไปข้อไปฝั่งหนึ่งนะครับเราหมุนข้อมันก็ลื่นนะครับแต่พอ เราใส่แข้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มันมีลูกปืนนะครับหรือไม่มีลูกปืนก็ตามที่มันติดอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นเครื่อง4จังหวะเวลาเราประกบแข้งปุ๊บมันก็จะมีบ่า ลูกปืนนะครับมีบ่าลูกปืนนะครับมากด ที่ข้อเหวี่ยงไว้นะครับพอมากดที่ข้อเหวี่ยงไว้คราวนี้มันก็จะดันข้อเหวี่ยงไว้ให้ข้อเหวี่ยงมันฝืดหมุน ไม่คล่องไม่ลื่นแล้วก็ทำให้รถน่ะมันไม่มีกำลังนะครับสูญเสียกำลังไปกับข้อเหวี่ยงที่ฝืดนะครับหรือใช้งานไปนานๆเข้าลูกปืนข้อเหวี่ยงก็จะแตกนะครับฉะนั้นนะครับ วิธี แก้ปัญหานะครับสำหรับ ข้อเหวี่ยงที่ เพื่อนๆไปอัดมาแล้วแล้วประกบใส่แข้งกลางไปแล้วนะครับแล้วเกิดปัญหามันฝืดนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปที่โรงกลึงให้โรงกลึงแก้ไข เคเลนนะครับระยะตรงนี้นะครับให้มันได้นะครับว่าระยะเท่าไหร่หรือไม่งั้นก็ จะเป็นระยะที่ลูกปืนทั้งสองข้างนะครับถ้าเป็นรถ4จังหวะหรือเป็นรถออโต้หรือเป็นรุ่นไหนก็ตามที่มันมีลูกปืน ที่ลูกปืนมันติดกับข้อไปเลยเวลาเราประกอบนะครับเราต้องวัดระยะลูกปืนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาเราประกอบกลับคืนเราจะได้ระยะเหมือนเดิมนะครับแล้วระยะที่เราวัดนะครับต้องใช้เป็นจุดนะครับอย่าใช้เป็นมิลนะครับอย่างสมมุติเราเอา70อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็น70บางทีมันเป็น 69.8 อย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้ 69.8 นะครับเราอย่าคิดว่าเอ้ย เอาแบบ หยาบๆก็ได้อย่างนั้นมันไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อเหวี่ยงนะครับเขาต้องการความละเอียดนะครับเพราะจุดเนี้ยถ้าระยะรุน มันมากไปนิดนึงก็ทำให้ข้อเหวี่ยงหลวมแล้วก็เกิดเสียงดังแล้วนะครับก็ น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าปัญหาตัวนี้นะครับก็แก้ง่ายๆนะครับก็คือส่งกลับไปที่โรงกลึงหรือร้านที่รับทำให้แก้ไขแล้วบอกอาการเขานะครับเขาก็อาจจะไปเช็คให้แล้วก็อาจจะปรับ clearance อะไรต่างๆให้อีกนิดนึงเพื่อที่เวลาเราประกบแล้วขันน็อตนะครับเพราะว่าถ้าขันน็อต ยังไม่แน่นน่ะมันลื่นแต่พอขันแน่นแล้วมันลื่นนี่แสดงว่าระยะน่าจะอยู่จุดหรือ2จุดนะครับตรงจุดนี้นะครับก็แก้ได้นะครับแต่อยู่ที่ว่าความสามารถของช่างกลึงหรือช่างที่ประกอบข้อเหวี่ยงนั้นๆนะครับว่าจะ ทำได้ไหมนะครับก็ โอเคนะครับหวังว่า คลิปนี้นะครับเพื่อนๆและ FC นะครับหรือผู้ชมที่ ถามกันมานะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าปัญหาตัวนี้นะครับถ้าเราประกบแข็งแล้ว มันฝืดนะครับก็ แก้ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ยากนะครับเราเปลี่ยนก้านเปลี่ยนอะไรใหม่หมดแล้วอย่างเงี้ยเรา ถอดกลับไปที่ ร้านที่เราทำนะครับให้เขาทำการตรวจเช็คนะครับเพราะว่าเจอกันมาบ่อยนะครับบางคันอย่างลูกค้าบางคนส่งเครื่องมาให้ผมประกอบนะครับแล้ว มีก้านมีประกอบมาแล้วก็มีหรือบางคนประกอบมาแล้วก็มีแล้วมันฝืดนะครับผมก็ต้องผ่าออกแล้วก็มาแก้เคลนตรงนี้นะครับเพราะว่ามีส่วนทำให้รถวิ่งดีไม่ดีลื่นไม่ลื่นตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันฝืดนะครับมันก็เหมือนไปต้านกำลังของเครื่องยนต์นะครับแทนที่ข้อเหวี่ยงจะหมุนไปได้ลื่นนะครับ กำลังมา 100% ก็จะถ่ายทอดไปได้เลยแต่นี่โดนลูกปืนกดกินกำลังไปอีกจาก100ก็อาจจะเหลือ70เหลือ80ก็แล้วแต่ความฝืดของเครื่องนั้นๆนะครับแล้วก็จะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดเสียงดังด้วยนะครับก็โอเคนะครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ